สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับ กับชุดยกหัวมันอู่ไพฑูรย์การเกษตรเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกันนะครับ อยู่ที่ จังหวัดสระแก้วนะครับ อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับ อันนี้รอบนี้มาสามคันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามคัน สามจังหวัดนะครับ อันนี้คันแรกอยู่สระแก้วคันต่อไปนะคันที่สองอยู่ที่ สนามชัยเขตนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คันที่สามก็อยู่ กบินทร์บุรีปราจีนบุรีนะครับ นี่เขามาเบิ่งคันแรกนะครับ เป็นคูโบต้า LC 1708 นะครับ นี่สีส้ม สวยงามนะครับติดสติกเกอร์แล้วสวยงามนะครับเป็นยังรถเป็นยังรถเป็นยัง รถสตาร์ทไม่ติด
เขาใช่จะไปรถตามไปติด
แบบนี้ต้องใช้ไดเกียว 4T แล้ว <laughs> นะ รถสตาร์ทไม่ติดเลยพี่น้องขี่มาดีๆดับเฉยนี่ไหม นะครับ เดี๋ยวกำลังเช็คนะครับ ทางไซแบตรวมนะครับ แบตรวม นี่เอาไปเบิ่งนะครับโครงสร้างนะครับนี่เป็นกระบอกสมนะครับ เด้อ นะครับ อันนี้ลูกค้าบ่ได้สั่งนะครับสร้างเฮ็ดมาให้นะครับ กระบอกสมนะครับ ตัวสวยงามอีกแบบนึงนะครับ สีสมทั้งคันนะครับเดี๋ยวนี้ แจ๋วเลยนะครับ นี่
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
แบตรวมนะพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งโครงสร้างนะครับ ขั้วแบตรวมนะครับนี่ ขั้ว ตะคงตะแกรงนะครับ ใส่ให้คือเก่านะครับ เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
ใส่สูตรหินไหน
ตรงนึงนี่ลูกค้าเก่าครับขี่รถมาเห็นพอดีนะครับ มาติดไว้แถวนี้นะครับ แถวนี้กี่คันแล้วพ่อ
ในกลุ่มนี้สอง
สอง ฝั่ง
ร้อยอีกสี่
สี่แถวนี้ หก ห้าหกคันแล้วนะครับ อยู่แถวบ้านนี่สองคัน
เมื่อกี้
นะครับนี่นะครับ ลูกค้าเพิ่นเห็นกันใส่งานนะครับ เห็นต่อๆกันนะครับ ก็เรียกใส่บริการอู่ไพฑูรย์นะครับแจ๋วเลยนะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ ใส่งานของตัวด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ แบบโครงสร้างนะครับ เสมอตัวรถนะครับบ่ใหญ่เทอะทะนะครับ ใส่งาน ดีของตัวนะครับกระทัดรัด สวยงามแน่นอนนะครับ อ้าวเทสที่นี่ วันยกสูงเลยนะครับผมนะพี่น้อง
เข้ามาดู
สายไฟเลยนะครับ สายไฟสูง
เดี๋ยวดีมาต้องไปใช้โครงการแล้ว
วันนึงนี่ลูกค้าเก่า เพิ่นติดเราเพิ่นมาเห็นพอดีนะครับ แยกระบบนะครับ ใบดัน ผานใส่ได้คือเก่านะครับ ทุกอย่างใส่ได้คือเก่านะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ กับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0981523040 0613783268 เด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าสิไปเบิ่งผลงานเขาทางช่อง YouTube นะครับ ก็ได้นะครับ แอดไลน์เข้ามา โทรเบอร์ส่วนตัวเข้ามาเลยนะครับ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ กับผานขุดนะ ผู้ใดท่านได้มีผานขุดมันนะครับ สั่งได้นะครับ กับอู่ไพฑูรย์เฮานะครับ หางเสียบอังกาลานะครับ มีหมดนะครับ พี่น้องอยากได้อันใดสั่งได้กันนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อคันที่สองเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นคูโบต้า L5018 นะครับ นะครับ ไปเลยนะครับ ติดตามชมนะครับเด้อ
เพราะว่าตอนนั้นเห็นไฟมันสตาร์ทครั้งแรก